นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ โรหนาชาดก นอกจากพระอารามเชตวันอันตั้งอยู่ในเมืองหลวงแคว้นโกศลจะเป็นพุทธาวาสสำคัญต่อพระพุทธศาสนาดังที่เราทราบทั่วกันแล้วพระอารามเวรุวันที่พระเจ้าพิมพิสารแห่งมคธรัฐสร้างถวายก็มีเหตุการณ์สำคัญต่อพระชนชีพพระพุทธศาสนาในพุทธสมัยนั้นไม่น้อยเช่นกัน โดยเฉพาะที่ห้วงยามที่มคธผลัดแผ่นดินพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นมหาอุบาสกถูกโอรสจับขังไว้แล้วยึดบัลลังก์เปลี่ยนการปกครองใหม่ ราชาอชาตศัตรูยามนั้นดุจกันกับยักษ์มารทรงโปรดการสงครามแบ่งแยกแย่งชิงเหมือนมีอสูรสิงในพระทัย
<laughs> ตอนนี้เราก็ได้เป็นใหญ่แล้ว เมืองไหนอ่ะจะกล้าแข็งข้อกับเรา เราจะทำสงครามแย่งชิงมันมาให้หมด
ซ้ำร้ายกว่านั้นพระเจ้าอชาตศัตรูยังได้ครูผิดทรงได้รับการยุยงส่งเสริมผิดๆจากพระเถระในบาปคือพระเทวทัตซึ่งแบ่งแยกหมู่สงฆ์มาจากพระพุทธเจ้าเข้าจำพรรษาในอารามใหม่ที่อชาตศัตรูสร้างถวาย เมื่อหลงเดินทางผิดการกระทำที่ตามมาก็ย่อมไม่ชอบด้วยศีลธรรมเช่นกัน
ดีแล้วล่ะที่พระองค์กำจัดราชาเก่าไปได้บัดนี้ได้เวลาที่พระองค์ต้องช่วยเรากำจัดพระพุทธเจ้าแล้ว
ข้าพระองค์รับปวารณาจัดถวายให้พระเถระเจ้าอย่ากังวลไป
รุ่งเช้าวันต่อมาราชาอชาตศัตรูก็ส่งคนเลี้ยงช้างหลวงมารับแผนร้ายอย่างอารามขยาศีรษะของพระเทวทัต
ฮะช้างพลายนาราคีรีกำลังตกมันอย่างนั้นหรือ <laughs> ถ้าเช่นนั้นนะเจ้าจงกรอกน้ำมันเมาให้จงหนักก่อนใช้แผนการสุดท้ายดังที่ซักซ้อมเอาไว้นะเจ้า <laughs>
หม่อมฉันจะปฏิบัติตามแผนนั้นไม่ให้พลาดเลยพระเจ้าค่ะ
อันช้างพลายใหญ่ชื่อนาราคิรีนี้มีนิสัยดุร้ายเป็นทุนเดิมและยิ่งใกล้คลุ้มคลั่งเข้าทุกทีเมื่อมีอาการตกน้ำมันซึ่งเป็นธรรมชาติของช้างในฤดูผสมพันธุ์อาการดุร้ายจะหายไปได้เมื่อควานผู้เลี้ยงนำไปผูกไว้ในลำธารแต่ครั้งนี้คนเลี้ยงไม่ได้ทำการแก้ไขตามนั้น ควานช้างเอาเหล้าให้ช้างนาราคิรีดื่มกินทั้งคืนพอรุ่งเช้าก็นำมาผูกรอไว้ริมทางที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จออกบิณฑบาตเมื่อนาราคิรีเมามายซ้ำยังถูกโซ่ล่ามอาการตกน้ำมันก็กำเริบหนักมันเพ่งมองไปข้างหน้าอย่างโกรธจัด
เสด็จมาแล้วพระเจ้าค่ะงานนี้จะได้จบเสียที
และแล้วเมื่อได้เวลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จนำหมู่สงฆ์ออกจากพระอารามผ่านมายังไม้ใหญ่ที่พลายนาราคิรีถูกล่ามอยู่และบัดนั้นเองควานช้างก็ปลดโซ่ออก เหมือนภูเขาแล่นเข้าใส่หมู่สงฆ์ซึ่งมีพระพุทธองค์เสด็จนำหน้าอยู่ ความรักความเคารพเหมือนเกล้าพระอานนท์ซึ่งดำเนินอยู่เบื้องหลังได้ก้าวออกมาเบื้องหน้าขวางความตายนั้นไว้
ระวังพระเจ้าข้า ช้างพลายตกมันมันวิ่งมาทางนี้แล้ว
พระอานนท์เป็นพุทธอนุชาของพระพุทธเจ้าท่านปวารณาถวายชีวิตเป็นราชพลีแก่งวงและงาของช้างพลายตกมันนั้นโดยจิตสงบไม่ฟุ้งซ่านกุศลจิตอันมั่นคงของอานนท์เถระก่อเหตุอัศจรรย์ปรากฏขึ้นในบัดดลนั้น ช้างพลายพิฆาตหยุดอาละวาดเข่นฆ่าสุดย่อกายอันใหญ่โตลงเบื้องหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีร่างพระอานนท์ขวางกลางไว้ห่างเพียงปลายงาเท่านั้น สาธุการไม่ก่อกรรมกันและกันเป็นสิ่งประเสริฐแล้ว ช้างนาลาคิรีย่อกายทำกริยาถวายความเคารพต่อพระพุทธศาสดาแล้วนิ่งสงบอยู่ควานช้างของพระเจ้าอชาตศัตรูเห็นอัศจรรย์ดังนั้นก็หลบหนีไป
โอ้ทรงเป็นบุรุษผู้เลิศในบารมีธรรมยิ่งแล้วพระสมณะโคดมแม้แต่ช้างตกมันยังสงบนิ่งไปดีกว่าเรา
วีรกรรมอันกล้าหาญครั้งนี้พระอานนทเถระได้รับการสรรเสริญในข้อสละชีวิตแทนพระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างไว้อย่างสูง
โอ้ พระอานนท์ช่างกล้าหาญดีแท้ น่าเอาเยี่ยงอย่าง
สมแล้วที่เป็นพระอนุชาขององค์พระศาสดา ทรงน่านับถือยิ่งนัก
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสดับแล้วทรงแสดงเหตุนั้นโดยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสว่า ดูก่อนภิกษุในกาลก่อนอานนท์ก็ได้เคยแสดงวีรกรรมทำนองนี้มาแล้ว เมื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงใคร่ทราบเรื่องราวนั้นจึงกราบทูลให้ทรงแสดงชาดกเทศนาก็ไม่ทรงขัดตรัสเล่าโรหณชาดกขึ้นดังนี้ นครแห่งหนึ่งณอดีตกาลยังมีกวางทองท่องเที่ยวอยู่ในป่าใหญ่มีความงดงามเป็นที่กล่าวขานเลื่องลือแต่หามีใครครอบครองเป็นเจ้าของได้ไม่ ภาพลักษณ์ผ่องใสนี้จึงเป็นได้เพียงเสียงเล่าขานจนกระทั่งราตรีหนึ่งกวางขนทองก็บังเกิดภาพขึ้นในความฝันของสตรีที่สำคัญเป็นที่สุดของเมือง นางผู้นี้กำลังตั้งครรภ์บุตรคนแรกให้ท่านเจ้าเมืองเหตุนี้นางจึงเป็นที่รักใคร่ตามอกตามใจอยากได้สิ่งใดเจ้าเมืองก็สรรหาทุกสิ่งให้ไม่เคยขัดข้อง
อืม กวางขนทอง สวยจริงๆเลย เจ้าจะวิ่งไปไหนล่ะ มาอยู่กับเราเถิด
ครั้นนางตื่นขึ้นก็เรียกหาสามีแล้วเล่าความฝันให้ฟังเมื่อเจ้าเมืองรู้ว่าภรรยาอยากได้กวางขนทองก็ปลอบโยนว่ามันไม่ได้มีอยู่จริง
โธ่น้องหญิง แล้วพี่จะหาจากไหนให้น้องล่ะเนี่ย เปลี่ยนเป็นแก้วแหวนแพรวพันเถิด จะเอามากแค่ไหนก็ย่อมได้ แต่กวางขนทองเนี่ย พี่จนปัญญาจริงๆนะน้องหญิง
ไม่รู้ล่ะ น้องอะอยากได้กวางทองนี่ เห็นไหมลูกก็อยากได้ ดูสิดูสิ ดิ้นใหญ่แล้วอ่ะ พี่อะต้องตามใจน้องกับลูกนะ น้องอยากได้อ่ะพี่ต้องรีบหาพรานเก่งกล้าไปจับตัวกวางขนทองมาให้น้องด้วยพี่ต้องจับมารับขวัญลูกของเราไงคะกวางตัวนั้นนะสวยถูกใจน้องเหลือเกินน้องอะต้องได้พบเห็นมันเป็นเจ้าของมันให้ได้
จ้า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 จับให้ก็ได้จ้า ฮ่าแล้วนี่เราเผลอรับปากน้องหญิงไปแล้วเลยเนี่ยแล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยจะไปหาจากไหนล่ะอืม
เจ้าเมืองเมื่อตกปากรับคำภรรยาแล้วก็ให้คนออกติดประกาศและเรียกชาวเมืองมาแจ้งข่าวอย่างเร่งด่วน
กวางป่าเนี่ยมีขนสีทองเหลืองอร่ามทั้งตัวเลยนะจมูกแดงกีบเท้าก็แดงวิ่งเร็วปานลมพัดเลยล่ะพ่อคุณใครรู้จักพรานเก่งกล้าแล้วก็รีบพามาหาท่านเจ้าเมืองเลยนะเรามีรางวัลตอบแทนให้มากจุใจอย่าบอกใครเลยล่ะ
โอ้ได้รางวัลมากขนาดเนี้ยเราต้องหากวางขนทองนี่ให้ได้
โอ้ยแก่ปูนนี้แล้วผมว่าอยู่บ้านเฉยๆดีกว่านะมันจะแย่เอาว่าแล้วเราก็ไปหาบ้างดีกว่านะ
หลังการป่าวร้องไม่กี่วันชายฉกรรจ์อาชีพพรานล่ากวางก็เดินทางมาเข้าพบเจ้าเมืองหลายคนทุกคนต่างซักถามกันและกันถึงที่อยู่ของกวางทองเพราะล้วนไม่เคยมีใครพบเห็นนั่นเอง
ท่านก็เห็นเจ้ากวางทองนั่นหรือเปล่า
ข้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแล้วเราจะไปตามจับที่ไหนกันได้ล่ะเนี่ย
แม้เจ้าเมืองจะเพิ่มรางวัลให้จนมากมายเพียงใดพรานป่าทั้งหลายก็ได้แต่บ่นเสียดายและทยอยกันลาจากไปเท่านั้นจนกระทั่งพรานทั้งเมืองไม่เหลือเป็นความหวังได้อีกสักคนเดียว
เราจะเพิ่มรางวัลให้อีกถ้าใครจับเจ้ากวางขนทองนั้นมาได้
โอ้ยเงินรางวัลตั้งเยอะแยะอยากได้จริงๆแล้วใครจะไปจับมาได้ล่ะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มีอยู่จริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยกวางขนทองเนี่ย
แต่แล้วก็มีพรานหนุ่มคนหนึ่งซึ่งสืบอาชีพและวิชาพรานมาจากปู่ผู้ล่วงลับไปแล้วขันอาสาไปล่ากวางขนทองมาให้เจ้าเมือง
ข้าขออาสาไปจับกวางตัวนี้มาให้เองอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีจริงตามนิทานที่ปู่เคยเล่าให้ฟังหรือไม่
ชายหนุ่มออกสะกดรอยตามทิศและบริเวณที่บรรพบุรุษเคยบอกเล่าไว้วันหนึ่งก็ได้พบว่ากวางป่าขนสีทองตามคำเล่าขานนั้นมีอยู่จริง
โอ้โหสวยเหลือเกินกวางตัวผู้กับตัวเมียสองตัวนั้นน่ะคงเป็นพี่น้องกับกวางขนทองเป็นแน่เดินคอเคลียร์กันไม่ห่าง
พรานหนุ่มเมื่อพบแล้วก็เฝ้าสังเกตดูพฤติกรรมพบว่ากวางทองเป็นหัวหน้าฝูงกวางซึ่งจะออกหน้าหาแหล่งหญ้าอ่อนให้บริวารและจะมีน้องอีกสองตัวเคียงข้างอยู่เสมอ
บ่วงเนี้ยเป็นเชือกหนังเมื่อรัดเท้ากวางแล้วไม่อาจดิ้นหลุดได้แน่
พรานวางบ่วงและอำพรางไว้แนบเนียนตามอุปนิสัยที่แอบสังเกตไว้หลายวันและแล้วกวางขนทองก็ติดกับดักเข้าจนได้แม้จะดิ้นรนดึงรั้งออกแรงจนเหนื่อยก็ไม่ขาด
แย่แล้วเราติดกับดักจนได้โอ้ยดึงก็ไม่ออกเชือกอะไรเนี่ยเหนียวจริงๆ
เมื่อหัวหน้าฝูงติดบ่วงพรานบริวารก็หนีกระเจิดกระเจิงไปจนหมด แต่น้องสองตัวของกวางขนทองหาได้หนีไปอย่างกวางตัวอื่นๆไม่มันกลับเข้ามาคลอเคลียกวางขนทองผู้เป็นพี่โดยเฉพาะกวางน้องตัวผู้ซึ่งยังดูเยาว์วัยแต่จิตใจเสียสละน่าชมเชยยิ่งนักภาพน้องยืนปกป้องพี่โดยมีน้องสาวคอยให้กำลังใจภาพที่เห็นนี้ทำให้นายพรานเปลี่ยนใจ พรานหนุ่มซาบซึ้งกับความรักความสามัคคีของพี่น้องสามตัวนี้ยิ่งนัก
น้องจะปกป้องพี่เอง
พี่ไม่ต้องกลัวนะ น้องอาจจะอยู่ใกล้ๆพี่เอง
เขาคอยปลอบประโลมกวางพลางปลดบ่วงให้เอาสมุนไพรพอกแผลข้อเท้าที่เชือกรัดอย่างเบามือแล้วพรานหนุ่มก็ปล่อยกวางทั้งสามตัวเข้าป่าไปอย่างอิ่มสุขในหัวใจ
จงนำน้องทั้งสองไปนำฝูงหากินในป่าลึกเสียเถิดกวางเอ๋ย ความรักของพี่น้องเช่นนี้หากมีมนุษย์ครอบครัวใดทำตามก็ยากที่ภัยอันตรายใดๆจะกล้ำกลายเข้ามาได้ควรเอาอย่างไว้จริงๆ
พรานหนุ่มเก็บเอาขนสีทองซึ่งตกอยู่ขณะที่กวางทองดิ้นรนออกจากบ่วงกลับมาแสดงให้เจ้าเมืองดูเมื่อได้สดับรู้ถึงความรักในพี่น้องของกวางภรรยาเจ้าเมืองก็กล่าวสรรเสริญและไม่ได้ติดใจอยากได้ตัวกวางไว้อีกต่อไป
ดีแล้วล่ะที่ท่านไม่จับตัวกวางขนทองมาเห็นพี่น้องรักกันขนาดนั้นเราก็ไม่อยากได้กวางขนทองอีกแล้วล่ะให้มันอยู่กับพี่น้องในป่านั้นเถิด
หลายปีต่อมาชายหนุ่มก็เลิกอาชีพพรานเพราะเบื่อหน่ายต่อบาปกรรมเขาสละทรัพย์ทั้งบ้านเรือนออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างสงบอยู่ในป่าจนสิ้นอายุขัยไปตามวาระตน ในพุทธกาลต่อมาน้องสาวกวางทองกำเนิดเป็นภิกษุณีอบรวรรณา น้องชายกวางทองกำเนิดเป็นพระอานนทเถระกวางทองเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า